ส่วนประกอบภายนอกของ AC Volt Meter ประกอบไปด้วย ขั้วต่อสายด้านแหล่งจ่ายบวกลบ ขั้วต่อสายด้านย่านวัด มี2ย่านวัดครับ ย่านวัดที่1 300 โวลต์ ย่านวัดที่2 750 โวลต์ และมีเข็มบ่งชี้ การต่อใช้งานดังรูปวงจรอนุกรมเลยครับ ผมนำแหล่งจ่ายที่ 220 โวลต์ ความถี่ 50 เฮิรตซ์ มุมศูนย์ ต่ออนุกรมกับตัวต้านทาน R1 1K โอห์ม ได้นำโวลต์มิเตอร์มาต่อคร่อมที่ R1 เพื่อหาแรงดันตกคร่อม การอ่านค่าจากเข็มบ่งชี้ โดยใช้เข็มสีแดง ถ้าเราตั้งย่านวัดที่ 300 โวลต์ จะอ่านค่าได้ 150 โวลต์ ถ้าเราตั้งย่านวัดที่ 750 โวลต์ จะอ่านค่าได้ 400 โวลต์ครับ
วิธีการต่อวัดค่าแรงดัน AC ขั้นตอนที่ 1 นำสายวัดมาต่อที่ขั้วบวกโวลต์มิเตอร์ และต่อสายออกที่ขั้วย่านวัด จากนั้นสังเกตที่เข็มเคลื่อนที่ว่าอยู่ที่ย่านวัดไหน เช่นตัวอย่างที่ได้ทำการต่อที่ขั้วย่านวัดที่ 230 โวลต์ จึงอ่านค่าที่ตัวเลขด้านล่าง